ปึกๆเลย เดี๋ยวบ่ายนี้ก็รู้นะคะมารอติดตามได้อมรินทร์ทีวีเราถ่ายทอดสดด้วยค่ะ
อืม ครับ
นี่อันนี้อยากชวนคุณผู้ชมที่เป็นผู้หญิงเนี่ยขยับเข้ามาดูสิ่งดีๆกันหน่อย พวกคุณฟังไว้ซื้อให้แฟนก็ได้หรือ
เหรอ
เออ
ว่าอยากซื้อเอาไว้ใส่เองก็ได้เหมือนกันนะ
ครับ
จะพาไปดูผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของเชอริลอนค่ะคุณผู้ชม ซึ่งเขาเนี่ยเป็นโอ้โห เป็นแบรนด์ที่คิดค้นแล้วก็พัฒนาหลายๆอย่างขึ้นมานะคะ ที่อยู่บนเรือนร่างของเรา แล้วมัน match มันเหมาะมากๆเลยค่ะ กับตัวใหม่ล่าสุดนี้นะคะเชอริลอนร่วมกันจัดงานแสดงสินค้าภายในงานสหกรุ๊ปแฟร์ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ไบเทคบางนาค่ะ เขาเปิดตัวถุงน่องสองคอลเลกชันใหม่คุณผู้ชม มีถุงน่อง Pride นะคะ ซึ่งก็จะจับกลุ่ม แอล จี บี ที คิว พลัส ขาสวยได้ไม่จำกัดเพศ เป็นตัวของตัวเองได้อย่างไม่มีขีดจำกัดเลย อันนี้ใส่ได้ทั้งชายและหญิงนะคะ เป็นถุงน่องดีไซน์แบบนูด เพิ่มความยาว รองรับความสูง แล้วก็ไม่มีรันกาดช่วงสะโพกด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีพี่ๆ แอล จี บี ที คิว เนี่ยเขาจะขายาวมาก พอมาใส่ของผู้หญิงก็มันอาจจะไม่พอดีเนี่ยเขามีหลายรุ่น แล้วเวลาที่ดิฉันไปไปออกงานนะคุณผู้ชมถ้าจำเป็นต้องใส่ถุงน่อง บอกเลยว่าเลือกเชอริลอนเท่านั้น เพราะว่าเขาจะมีรุ่นหนึ่งอันนี้ชอบมาก
อืม
รุ่นเขาเรียกว่ารุ่นไม่รันน่ะ
อืม
ไม่รันก็คือแหมผู้ชายไม่ได้ใส่ถุงน่องก็จะไม่รู้
คืออะไรนะไม่ไม่รัน
มันจะวิ่ง เวลามันโดนอะไรเกี่ยวนิดนึงอะมันวิ่งเลย พังเลยนะโอ้แต่รุ่นนั้นน่ะใช้ดีจริงๆค่ะ
อืม
ลองแวะไปดูกันได้ อันนี้จากคนใส่จริงเลยนะ คุณผู้ชมช่วยรับประกันให้ อีกหนึ่งคอลเลกชันคือ Long Legs ค่ะ เป็นถุงน่องรองรับสาวรูปร่างสูงโดยเฉพาะ
อืม
อันนี้ดิฉันไม่เข้าใจละ
อืม
<chuckles> ถ้ากุ้งกิ้งใส่
เวลาใส่ทีไรถุงน่องเหลือทุกทีเลยต้องใส่ถุงน่องเด็ก
<chuckles> ถึงเอว
เออมันมีถุงน่องที่สาวที่มีความสูง
อืม
หนึ่งร้อยแปดสิบอ่ะ ใส่ได้แบบพอดีเลย สวยเลยค่ะ
อืม
เพิ่มความมั่นใจให้ทุกไลฟ์สไตล์ในการแต่งตัวนะคะ นอกจากกลุ่มถุงน่องแล้ว เชอริลอนเขาพัฒนาบราทอไร้ตะเข็บมาด้วย รุ่นนี้เนี่ยคุณผู้ชมเป็นไร้ขอบโดยเฉพาะเลย ใช้ชื่อคอลเลกชันว่านุ่มโอ้โห แค่ชื่อก็บอกอยู่แล้วอ่ะ นุ่มเลยค่ะ สินค้ามีรูปแบบของการรีดด้วยความร้อนนะคะ ใส่เส้นใยเจลลี่อิลาสติก ยืด สปริงตัวได้ดี เนื้อผ้าเนียนเรียบสนิทผิว แล้วก็ฟองน้ำสามมิติช่วยให้อกชิดสวยทุกมุมมอง Mix and Match ได้กับทุกชุดเลยนะคะ เข้าชมสินค้าที่บูธเชอริลอนพร้อมกับส่วนลดสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยคุณผู้ชมทั้งถุงน่อง ถุงเท้า บราทอไร้ตะเข็บ ชุดชั้นในเลกกิ้งเสื้อบังทรง ชุดกระชับสัดส่วน มีชุดออกกำลังกาย Active Wear ด้วยค่ะ ภายในงานสหกรุ๊ปแฟร์ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ตั้งแต่วันนี้ถึง สอง กรกฎาคม โซน B ฮเก้าสิบเก้า แล้วก็ฮหนึ่งร้อย ไบเทคบางนาค่ะ
แบรนด์เชลอนนะครับปีนี้เรามีสินค้ากลุ่ม แอล จี บี ที นะครับที่ตอบโจทย์ให้ทุกเพศทุกวัยนะครับสามารถเข้าถึงตัวถุงน่องของเราได้นะครับภายใต้คอนเซปต์ขาสวยไม่จำกัดเพศนะครับ แล้วก็จะมีชุดชั้นในนะครับเราเรียกว่าบราสบายอกสบายใจนะครับสำหรับทุกๆคนด้วยภายใต้รุ่นนุ่มตัวนี้ก็เป็นสินค้าอีกตัวหนึ่งของเราเหมือนกันนะครับที่จะตอบโจทย์นะครับ ภายในในอดีตนะครับ บางทีเนี่ยคนที่อยากใส่ถุงน่องนะครับจะมีความรู้สึกว่าสวมใส่ไม่ได้เพราะมันสั้นไปนะครับตัวนี้เป็น long long leg นะครับที่คนที่มีความสูงนะครับสามารถสวมใส่ได้ด้วยเช่นกันครับอยากจะเชิญชวนให้เข้ามาดูบูธของเราหน่อยมาดูสินค้าใหม่ๆของเราที่เปิดกว้างให้กับทุกคนมากขึ้นนะครับ
ดิฉันอยากให้คุณพิภพทำถุงเท้าสำหรับเออถุงน่อง
อืม
สำหรับคนสูงร้อยห้าสิบด้วย
กระทัดรัดหน่อย และอยากให้ทำถุงน่องแบบข้างเดียวเพื่อเอามา
อ่ะ
เออ
ใส่เล่น
เหรอ
อ่าแบบในหนังอ่ะนี่ก็อยู่นี่คือการป้อง
โอ้โหเอาดีๆสองข้างนั่นแหละแต่ว่าพี่
เออ
ฮะ
ต้นแวะไปซื้อได้อย่างน้อยๆชุดชั้นใน
อ่า
อืม
เออชุดออกกำลังกาย
เขามี
ใช่
ทุกรุ่น
หลายรุ่นนะถุงน่องเนี่ย พี่ต้นใส่รุ่นไหนคะเนี่ยขอดูหน่อย
มีถุงเท้า
เอาละ
ไม่มีถุงน่อง
อืม
ฮะพักครู่เดียวแล้วช่วงหน้านะครับเดี๋ยวจะพาลงใต้ไปจังหวัดสงขลาลุงสงขลาปล่อยหมามากัดชาวบ้านแล้วหมาของลุงพิษบู
อืม
และกัดหมาชาวบ้านไอโอเลี้ยงหมาบ้านนะตายคาคมเขี้ยวแล้วดูลุงยืนดูหมาตัวเองกัดหมาคนอื่น
โอ้โห อืม
นี่คือ
อมรินทร์ Baby and Kids Fair โปรดีโปรแรงเพื่อแม่ลูกช็อปมันสะใจ วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ถึง สอง กรกฎาคมนี้ไบเทคบางนา สอบถามโทร ศูนย์ แปด ห้า หก หก หนึ่ง สี่ หก สอง เจ็ด
ชุดพอใจบักเก็ตได้ละค่ะ แถมหมวกด้วยค่ะ
จ่ายเพิ่มไหม
ไม่ต้องค่ะ
กดไลค์ กดแชร์ เช็คอิน
ไม่ต้องสักอย่างเลยค่ะพี่
ง่ายแค่นี้มีอยู่จริง เพียงซื้อชุดบัคเก็ตเริ่มต้น หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท เฉพาะจันทร์ถึงศุกร์ถึง ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้
ตรงนั้นเลย
กลิ่นอับเวลาตากผ้าข้ามคืนเหรอ ชมไม่กลัว ใช้ดาวนี่ใหม่ ด้วย Night Perfume Pearl ช่วยต้านกลิ่นอับชื้นข้ามคืน หอมประทับใจติดทนนาน ใหม่ ดาวนี่
แอบเกาแต่เราเห็น มันเกิดจากอะไรครับ
เกิดจากรังแคใช้ Head and Shoulders ที่เหนือกว่า ห้า เท่า ช่วยขจัดรังแคและความคัน
มั่นใจใกล้ได้เห็นเห็นลอง Head and Shoulders แล้วคุณจะรัก
ยุคนี้กินอะไรก็ต้องโพสต์ โพสต์ แล้วก็โพสต์ แต่อย่าลืมเลือกกินของที่มีประโยชน์ กาแฟแคลอรี่ต่ำ ชงง่ายๆ กินแล้วโพสต์ ดื่มได้ทุกวัน Nature Gift Black Coffee ประโยชน์เพียบกับวิตามินและเกลือแร่
เมื่อรถชนแล้วพี่แจ๋วกับป้าแป๋วช่วยได้แค่นี้
พี่ชาติพร้อมช่วยครับ
ช่วยด้วย Mid and Care หาอู่มาตรฐานให้ คุมให้ทุกขั้นตอนจนซ่อมเสร็จ
ขอบคุณค่ะ
พี่ชาติพร้อมช่วย ธนชาติประกันภัย
นมเปรี้ยวดัชมิลผสมน้ำผลไม้ ใช้จุลินทรีย์โยเกิร์ต มีวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง ดี
สัญญาว่าจะไม่ลืมวันเกิดแล้วนะตัวเอง แต่ถ้ากรดไหลย้อน วันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนชนิดน้ำออกฤทธิ์แบบ two action ทั้งลดกรดในกระเพาะและยังสร้างชั้นเจลกั้นไม่ให้กรดไหลย้อนกรดไหลย้อนต้องวันเกิดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ทุกบทบาทมาพร้อมคราบแต่จะกี่คราบก็เอาอยู่ในแผ่นเดียว นี่เลยสกอตกระดาษอเนกประสงค์เคล็ดลับตัวแม่ของเนยแค่แผ่นเดียวซึมซับเหนือกว่าเดิมชนะทุกคราบชนะทุกบทบาท
ซึมซับดีเยี่ยมเช็ดเกลี้ยงในหนึ่งแผ่น
ชดาอร่อย ชดาร่อย ชดาลำ ชดาแซ่บ แซ่บร่อยอร่อยลำชูรสไทยให้จัดจานไทยชูรสตราชดา
เอ้ยถ้าอยากทำอาหารไทยให้โอชาใส่ผงปรุงรสหมูโอชาก็น่ากินถูกใจ โอชา โอชาอาหารไทยใช้โอชาจากตราชดา
นมเปรี้ยวดัชมิลผสมน้ำผลไม้ใช้จุลินทรีย์โยเกิร์ตมีวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง ดี
New Nissan Kicks e-Power เร่งแรงเร้าใจมาพร้อม Wireless Charger มั่นใจโดยการรับประกันระบบ e-Power ห้า ปีและแบตเตอรี่ สิบ ปี New Nissan Kicks e-Power
ใช้เทพไทยมาหลายปีพูดได้เต็มปากเลยค่ะว่าเทพไทยช่วยดูแลสุขภาพเหงือกและป้องกันฟันผุได้ดีช่วยลดคราบฟันและช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะที่สำคัญใช้นิดเดียวปากสะอาดมาก
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
รักเดียวใจเดียวเทพไทยค่ะ
เพราะลูกสำคัญที่หนึ่งเสมอกี้เลือก ไฮ คิว วัน Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติกเอกสิทธิ์เฉพาะและมี ดี เอช เอ ให้เขาเผชิญทุกความท้าทายกี้มั่นใจ ไฮ คิว วัน Plus Super Gold
สบู่ช่วยชำระล้างแบคทีเรียได้แต่เราจะเริ่มต้นจะมาได้แล้ว
แต่เดี๋ยวก่อน ใหม่เซฟการ์ดช่วยปกป้องจากแบคทีเรียได้ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้เซฟการ์ด
วีวีมาดูนี่มาเร็วเนสวีต้าลุคใหม่ทาดา ประโยชน์ดีๆมีใยอาหารสูงร้อยแคลเองหอมอร่อยมากแก้วโปรดประโยชน์ของวีเนสวีต้าลุคใหม่ลองกันนะ เบลล่า story สุดท้าย
ไม่เอาไม่ถ่ายแล้วนะเบลไม่ไหวแล้ว
ยังดูเด้งใสเหมือนเมื่อเช้าเลยอะโอเลคอลลาเจนเพปไทด์ผสานพลังผิวดูเด้งสี่เท่า ผิวดูเด้งอิ่มฟูขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้โอเลคอลลาเจนเพปไทด์
งานเร่งช่างเท
ได้เวลาไบรท์ดื่มสก๊อตซุปไก่ทั้งสูตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสูตรผสมถั่งเช่ามีไทโรซีน
อร่อย
ดื่มเลย
ทำผมทุกวันผมเลยเสียวนๆไป
แต่ย่าว่าไม่เพราะย่าใช้แพนทีนสูตรผสานไมโครโฟวิตามิน ให้ผมเงาสวยมีน้ำหนัก ผมแพนทีนสวยได้ไม่หงอโชค
สนับสนุนโดย สบู่เบนเน็ต ซี แอน อี ผิวดูสว่างกระจ่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดยอดขายอันดับหนึ่ง แปด ปีซ้อน ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน ปาปริก้าสไปซี่ราเมง หอมกลิ่นซุปราเมงเข้มข้น ปาปริก้าสไปซี่ราเมง
กลายเป็นเหตุการณ์สะเทือนใจคนรักสัตว์นะครับ โดยเฉพาะคนรักน้องหมาครับคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสงขลาเจ้าของน้องหมาที่ตายเนี่ยบอกว่าปล่อยน้องออกไปเดินเล่นตามปกติเลยนะครับ แต่จู่ๆเพื่อนบ้านเห็นพอเห็นเสร็จปุ๊บเนี่ยปล่อยหมาตัวเองออกมาสองตัวหนึ่งในนั้นคือพิทบูครับพอมันเห็นหมาของเพื่อนบ้านออกมาเดินเล่นอยู่ตัวเดียวสองตัวประสานเสียงกันเข้าไปรุมขย่ำแล้วก็ตายคาที่กลายเป็นว่าเจ้าของของน้องหมาสองตัวที่ปล่อยออกมาไม่ช่วยแม้แต่นิดเดียวแต่กลับนั่งดูอยู่เฉยๆครับ